อ่ะต้องขอสวัสดีนักเรียนชั้นม สองทับหนึ่งทุกคนเลยนะคะ แต่เช้าเลยครับโฮมรูมนะคะ บางคนยังหาวอยู่เลยเมื่อกี้มิดเห็นนะไปข้าวแอบหาวอ่ะ <laughs> ทีนี้ขอเช็คชื่อก่อนนะคะ คนที่มาแล้วเนาะฮารุกะค่ะลูก
ค่ะ
ออเดย์
นะครับ
ใบข้าวสิริกัญญา
มาค่ะ
ปุ้น
มาค่ะ
ต้องชื่นชมนักเรียนด้วยนะคะว่ามีความรับผิดชอบมากๆเลยเนาะคาบเช้าของเราตั้งแต่แปดโมงนักเรียนก็ตื่นมาเข้าเปิดกล้องน่ารักมาก อ้าวเมื่อวานนี้เราไปฉีดวัคซีนมาใช่ไหมคะไปฉีดวัคซีนกันมาไหนใครมีอาการเป็นยังไงบ้างลูก ฮารุกะเป็นยังไงบ้างคะมีอาการผิดปกติตรงไหนไหมปวดไหม
เป็นไข้ค่ะ
อ๋อเป็นไข้ใช่ไหมคะดีขึ้นหรือยังลูก โอเคขึ้นไหมนี่
ดี ดีขึ้นแล้วค่ะ
ก็นอนพักเยอะๆนะคะพยายามไม่วิ่งเขาเรียกอะไรนะไม่วิ่งไม่ตากแดดก็คือ พยายามดูแลตัวเองนิดนึงเพราะว่าเวลาช่วงที่เราเป็นไข้คือภูมิเรากำลังขึ้นภูมิภูมิคุ้มกันกำลังขึ้นออเดย์เป็นยังไงบ้างคะลูกฉีดวัคซีนมาอาการเป็นยังไง
ก็มีปวดแขน
ปวดแขนใช่ไหมคะเป็นไข้ไหมออเดย์
ไม่เป็น
มีไข้อ๋อไม่มีไข้โอเคแสดงว่าเป็นบุคคลที่ร่างกายแข็งแรงอยู่แล้วนะไข้ไม่ขึ้นเลยใบข้าวเป็นยังไงบ้างลูก ใบข้าวสิริกัญญา
หนูไม่ได้ไปฉีดค่ะ
อ๋อใช่ใช่ใช่แล้วใบข้าวฉีดวัคซีนหรือยังลูกได้ฉีดบ้างไหมหรือรอตัวไหนอยู่ไหมลูกไม่ได้ฉีดเลยเหรอคะเพราะว่าอะไรลูกเราไม่สะดวกที่จะฉีดใช่ไหม
แม่ยังไม่ให้ฉีดอะค่ะ
แม่ยังไม่ให้ฉีดโอเคค่ะก็รอดูสถานการณ์ไปก่อนขึ้นอยู่กับผู้ปกครองด้วย อย่างอย่างมิตรมองว่าฉีดหรือไม่ฉีดก็ได้ถ้าเราดูแลตัวเองอะเราใส่แมสเรา เขาเรียกอะไรเราไม่ไปในที่ที่ เป็นพื้นที่เสี่ยงอะโอเคถ้าเราไม่ไม่ไปในพื้นที่เสี่ยงอะแล้วเราดูแลตัวเองดีๆการที่เรายังไม่พร้อมที่จะฉีดวัคซีนมันก็ไม่ใช่เรื่องผิดอะไรนะคะอ่ะคุณเป็นยังไงบ้างฉีดวัคซีนมา การเป็นยังไงบ้าง
ปวดทั้งตัวเลยค่ะมิตรแล้วก็ง่วงง่วงนอนมาก
ปวดทั้งตัวเลยค่ะ อ่าฮะปวดแล้วก็ง่วงนอนใช่ไหมไหวไหมเนี่ยปุณ ไหวนะโอเคใจเราสู้ใจเราได้ใช่ไหมคะอ่ะเกสสวัสดีเกสด้วยนะคะเกสเป็นยังไงบ้างลูก อ่ะอาการดีขึ้นหรือยัง
ดีขึ้นแล้วค่ะ
ได้หายยัง
อันนี้แค่กักตัวให้ครบค่ะอยู่ที่บ้านแล้วค่ะ
อ๋อกักตัวอยู่ที่บ้านแล้วโอเค แต่ถ้าสมมติว่าช่วงที่เรียนอยู่แล้วเรารู้สึกแบบ ป่วยหรืออะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องไปฝืนนะเกสลูกรู้ไหมดูแลเอา เอาในเรื่องสุขภาพของเราก่อน เนาะอย่างอยากบอกเมย์บอกทุกคนเลยทั้งคนที่ฉีดวัคซีนมาเมื่อวานด้วยเนาะแล้วก็คนที่กำลังป่วยอยู่หรืออะไรอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าระหว่างที่เรากำลังเรียนอยู่แล้ว มันมีอาการไข้อาการที่เรารู้สึกว่ามันไม่ค่อยดีมันน่าเป็นห่วงเนี่ยก็ไม่ต้องไปฝืนตัวเองนะคะเอาเรื่องสุขภาพเป็นหลักเพราะว่าสุขภาพมันจะอยู่กับเราไปตลอด ถ้าเราดูแลตัวเองไม่ดีเนี่ยในระยะยาว โรคต่างๆก็จะเข้ามามากเลยและอีกอย่างหนึ่งโควิดเราพูดถึงโควิดเพราะเมื่อวานเราไปฉีดวัคซีนมาใช่ไหมคะในส่วนของโควิดเนี่ย อย่างที่บอกคือมันเป็นแล้วมันหายได้แต่ว่ามันมีเอฟเฟกต์ตามมา หลังจากที่นักเรียนหายไปแล้วหลังจากนั้นมันจะมีเอฟเฟกต์อื่นๆอีกที่มันน่ากลัวสิ่งที่น่ากลัวไม่ใช่โควิดณตอนที่เราเป็นตอนนี้มันจะน่ากลัวตอนที่มันลงปอดแต่ถ้าเชื้อมันไม่ได้ลงปอดแล้ววันหนึ่งที่เราหาย มันจะมีเอฟเฟกต์ตามมาอีกเยอะมากๆในใครพอรู้บ้างว่าหลังจากที่หายโควิดแล้วอ่ะมันมีอะไรตามมาว่ามีเรื่องอะไรมิดร้อนดูหยดน้ำเลย <laughs> ใครพอรู้บ้าง ลองหาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตก็ได้บอกได้มีบวกคะแนนเพิ่มให้ อนุญาตให้หาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตได้เลย ผลตามมาของ โควิดหลังจากที่นักเรียนหายแล้วมันเกิดอะไรขึ้นจริงๆสิ่งที่น่ากลัวโควิดน่ากลัวไหมน่ากลัวน่ากลัวตอนที่เชื้อลงปอดแล้วมันส่งผลระยะยาวแต่ว่ามันพอเราหายแล้วคืออย่างที่บอกคือโควิดมันหายได้แต่พอหายแล้วมันมีเอฟเฟกต์ตามมาเยอะค่อนข้างเยอะ ให้หาข้อมูลใครตอบได้มีบวกคะแนนให้ เหงื่อมันไหลหนักมากอะดูดิ <laughs> มีใครอยากตอบคะเปิดไมค์ตอบได้เลยนะไม่ว่าเปิดตอบได้เลยผิดก็ไม่เป็นไร อ่ะลองลองลองบอกกันแชร์ความรู้กันค่ะ ได้ไหมฮารุกะได้ไหมออเดย์กำลังหาข้อมูลอยู่ใช่ไหมคะ ปอดอักเสบค่ะมีคนพิมพ์มาฮารุกะพิมพ์มาบอกว่าปอดอักเสบค่ะใช่เลยถูกต้องหนึ่งปอดอักเสบและปอดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญมันเอาไว้แลกเปลี่ยนก๊าซต่างๆนานามากมาย ดังนั้นถ้ามันอักเสบแปลว่ามันทำงานได้ไม่เต็มที่ ก็ส่งผลต่อระบบเกี่ยวกับการหายใจของเราในระยะยาวมีอะไรอีกอ่าเหนื่อยง่ายใช่แล้ว มีเหนื่อยง่ายอ่ะฮารุกะพิมพ์มาว่าเหนื่อยง่ายฮารุกะเปิดไมค์ตอบเลยก็ได้ลูกจะได้ไม่ต้องพิมพ์ เปิดไมค์ตอบได้เลยมีอาการอะไรบ้างนะคะลูก
อืม เหนื่อยแล้วก็ปอดอักเสบหายใจไม่เต็มปอด
อ่าใช่เลยปอดอักเสบหายใจไม่ เต็มปอดนะคะทีนี้ มันยังมีเอฟเฟกต์อื่นๆอีกถ้ามีใครอยากตอบอีกไหมคะมีไหมเอ่ย ออเดย์ได้ไหมใบข้าวได้ไหมปุ้นเกตพอทราบอาการไหมอ่ะ ก็ลองไปหาข้อมูลดูจริงๆแล้วมันจะมีในเรื่องของ ผมร่วงด้วยนะ ผมร่วงจริงๆก็คือจากปกติผมผมผู้หญิงเราจะร่วงอยู่แล้วแต่ยิ่งถ้าเราเป็นโควิดแล้วเราหายนะเอฟเฟกต์หนึ่งคือผมเราจะร่วงไหนได้รู้ไหมคะ เพราะว่าเอ่อ ยาที่เรากินนะคะยาที่เรากินรักษาโควิดเนี่ยมัน เขาเรียกว่ามันส่งผลต่อเส้นผมเขาเรียกว่า มันคล้ายๆคีโมอารมณ์คล้ายๆคีโมเลยคีโมก็คือคนที่เขาเป็นมะเร็งแล้วเขาทำคีโมเคยเห็นไหมคะคนที่เขาหัวโล้นๆอ่ะอ่ะเขาเรียกทำคีโมทีนี้ยาของตัวรักษาโควิดอะค่ะมันมีผลต่อในเรื่องของคีโมด้วยนะคะมันก็เลยทำให้ผมร่วงมากกว่าปกติทีนี้เห็นหน้าจอของมิดไหมคะเห็นสไลด์มิดไหม เห็นไหมคะอ่าโฮมรูมวันนี้ก็จะพูดถึงในเรื่องของโควิดเป็นหลักเนาะเพราะว่าเมื่อวานนี้เราไปฉีดวัคซีนมาด้วยแล้วก็อย่างที่มิดบอกก็คือตอนนี้ยอดโควิดมันยังมีอยู่ ตอนนี้ยอดคนติดอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ใครพอรู้บ้างได้ดูข่าวไหมคะ ยอดคนติดโควิดประมาณเท่าไหร่ ประเทศไทย กี่พันนะประมาณกี่พัน หนึ่งพันสองพันสามพันสี่พันห้าพันหกพันเจ็ดพันแปดพันเก้าพันอ่ะลองทายว่ากี่พัน อ่าเริ่มจากเรียงตามเลขที่นะที่ที่อยู่ในนี้นะคะเกตเกตว่ากี่พัน เป็นตัวเลขกลมๆก็ได้เดามา เท่าไหร่คะ ประมาณกี่พันคนเกตว่ากี่พันคน
หนูว่าประมาณ ห้าพันหรือเปล่าคะ
อ่าประมาณห้าพันโอเคเกตเดาว่าประมาณห้าพันปูนปูนว่าประมาณกี่พันคะ ยอดคนติดช่วงนี้
เอาสี่พันห้าค่ะ
สี่พันห้าออเดย์ค่ะออเดย์คิดว่าประมาณกี่พัน
ประมาณ
เท่าไหร่นะมินได้ยินไม่ชัดลูก
หกพัน
หกพันนะคะ อ่าใบข้าวสิริกัญญาคิดว่าประมาณกี่พันลูก
ประมาณหกพันค่ะ
หกพันค่ะใบข้าวฮารุกะค่ะประมาณกี่พัน
เจ็ดพันค่ะ
อ่าเจ็ดพันมีคนตอบถูกนะคะมีคนตอบถูกณตอนนี้นะยอดคนติดโควิดในประเทศไทยนะคะอ่าถ้าตีเป็นตัวเลขกลมๆนะคะตัวเลขกลมๆอยู่ที่หลัก มีคนถูกนะคะกี่พัน กี่พัน เจ็ดพันค่ะเจ็ดพันกว่าๆประมาณเกือบแปดพัน นะคะ อ่าฮารุกะตอบถูกก็คือประมาณเจ็ดแปดพันซึ่งเยอะหรือน้อยเจ็ดแปดพันเนี่ยเยอะหรือน้อยค่ะ เยอะอยู่เลยยังเยอะอยู่เลยดังนั้นนะคะเมย์ก็เลยเอ่อ อยากให้เราดูแลตัวเองอย่าอย่าเพิ่งการ์ดตกเขาเรียกว่าอย่าเพิ่งการ์ดตกหมายถึงว่าถ้าเราใส่แมสก็ต้องใส่แมสตลอดพยายามล้างมือนะคะมิดมีเพื่อนคนหนึ่งเป็นคุณครูนี่แหละแต่ไม่ได้อยู่โรงเรียนนี้นะโรงเรียนอื่นเพื่อนของมิดเนี่ย for home เมื่อวันก็คือคุยกันเจอกันใช่ไหมคะแต่เขาเป็นจนหายแล้วนะ เขาอยู่เขาทำงาน from home เลยคืออยู่บ้าน แต่ว่าไปติดโควิดจากไหนก็ไม่รู้ คือเขาบอกว่ามันน่าจะมากับพัสดุไหนใครชอบ F ของใครชอบสั่งของทางอินเทอร์เน็ตบ้าง มีไหมอ่าปูนยิ้มแบบว่าสั่งแน่นอน F เสื้อผ้า F รองเท้าโน่นนี่นั่นบาบาใช่ไหมคะไอพัสดุที่เขามาส่งเราอะค่ะ อย่างเพื่อนมิตรอะคือเขาไม่ได้เจอใครเลยนะเขาอยู่บ้านคนเดียว แต่เขาเป็นโควิดได้ เพราะว่าเขาชอบสั่งของเขาบอกว่าเชื้อโควิดมันอาจจะมากับพัสดุส่งของ ดังนั้นถ้าหนูเป็นสาย F ของนะคะ ซี เอฟ เนี่ยหนูจะต้องก่อนที่หนูจะเปิดพัสดุให้หนูทำไมก่อนทำยังไงดีปุณไม่รู้ว่าปุณต้องสั่งแน่นอนเลยปุณยิ้มแบบเนี้ยทำยังไงเขาลูกปุณเพื่อป้องกันตัวเอง เวลาพัสดุมาส่งที่บ้าน
ฉีดแอลกอฮอล์ก่อนค่ะ
ใช่ค่ะเก่งมากเลย คือหนูจะต้องฉีดแอลกอฮอล์ก่อนนะคะ ฉีดแอลกอฮอล์ให้ทั่วพัสดุเลยแล้ว ค่อยแกะ ไม่ใช่แบบมาถึงปุ๊บโอ๊ยดีใจมากสั่งอะไรมาไม่รู้เปิดแกะเลย ซึ่งเชื้อพวกนี้มันอยู่กับวัสดุได้ในระยะ ก็คือมันมีระยะเวลาที่อยู่กับพัสดุต่างๆ กล่องกระดาษได้นาน ดังนั้นถ้าสมมุติว่าคนส่งหรือว่าอ่าเขาเรียกว่าอะไรมันไปสัมผัสกับคนที่เขาเป็นโควิดมาค่ะ มันอาจจะส่งมาถึงเรานะคะ นอกจากจะได้สิ่งของแล้วยังได้เชื้อโควิดแถมมาด้วยนะคะลดแลกแจกแถมมาเลย ดังนั้นก่อนที่จะแกะกล่องพัสดุก็ฉีดนิดนึงนะคะ อันนี้เป็นกรณีตัวอย่างที่ยกให้ฟังบางคนบอกว่าเออเราไม่ใช้แอลกอฮอล์หรอก เราไม่ล้างมือหรอก เพราะว่าเราอยู่แต่บ้าน แต่จริงๆแล้วการอยู่แต่บ้าน แต่เชื้อมันสามารถเข้าหาเราได้ ถ้ามันจะมา มันมากับพัสดุได้ มันมากับอาหารก็ได้นะคะ ดังนั้นดูแลตัวเองนะอ่ะอันนี้เป็นอาการทั่วไปที่มีขึ้นในหน้าจอตรงนี้คืออาการทั่วไปเวลาที่อ่าเราจะสังเกตตัวเองว่าเราเป็นโควิดหรือเปล่านะคะ อาการทั่วไปหนึ่งเลย มีอะไรคะลูก หลักๆเลยหนึ่งมี มีอะไรก่อนเลย ก่อนที่จะรู้ว่าเป็นโควิด มีไข้ใช่ไหมคะตัวร้อนมีไข้ เริ่มไอเริ่มอ่อนเพลีย แต่สิ่งที่แต่ว่าไอการไอมีไข้ตัวร้อนเนี่ย บางทีคนเป็นหวัดธรรมดามันก็เป็นได้ใช่ไหมคะ แต่ว่าอย่างหนึ่งที่โควิดมันจะไม่เหมือนอย่างอื่นคือสูญเสียความสามารถในการดมกลิ่นแล้วก็รับรสอืมเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเคยฉีดน้ำหอมกินแล้วเราหอมใช่ไหมคะวันหนึ่งเราฉีดน้ำหอมแล้วเราไม่ได้กินนั่นแหละน่าสงสัยแล้วเอ้ยเราเป็นโควิดหรือเปล่านะคะหรือปกติกินส้มตำปูปลาร้าแซ่บมากหอมมากใช่ไหมคะอ่ะแล้ววันหนึ่งเอ้ยกลิ่นปลาร้าหายไปเราไม่ได้กินปลาร้าฉีกแล้วไม่ได้กินเลยนะคะดังนั้นเราต้องสงสัยตัวเองไว้ก่อนว่าเอ้ยการรับการรับรสการดมกลิ่นของเรามันผิดปกติเนี่ยเราอาจจะเป็นโควิดหรือเปล่านะคะทีนี้ถ้าเราเริ่มสงสัยว่าเราเป็นโควิดหรือเปล่าทำยังไงดีคะลูกสถานการณ์ต่อไปทำยังไงดีเกสทำยังไงเกสแนะนำให้เพื่อนฟังหน่อยเมื่อสงสัยแล้วตัวเองมีสิทธิ์ที่จะเป็นโควิดทำยังไงดี
คือเอาจริงๆหนูไม่ได้สงสัยว่าหนูเป็นแต่หมอเขาสงสัยหมอก็เลยตรวจให้แล้วก็เป็นค่ะ
อ๋อ อ๋อโอเคแสดงว่าอาการที่มันแสดงออกเนี่ยบางทีมันดูค่อนข้างยากใช่ไหมคะลูก มันดูยากนะมันมันแยกยากระหว่างยิ่งถ้าคนที่เขาแข็งแรงอยู่แล้วอ่ะคนที่ เป็นคนที่แข็งแรงอ่ะจะยิ่งอาการไม่ค่อยออกเลยดูไม่ออก ทีนี้อย่างหนึ่งถ้าสมมุติว่านักเรียนเริ่มสงสัยว่าเอ้ยตัวเองมีไข้ไอเจ็บคอปวดหัวเมื่อยตัวท้องเสียด้วย ตาแดงอ่ะท้องเสียตาแดงนี่ก็จะใช่ยิ่งเป็นสายพันธุ์ใหม่ๆจะมีอาการตาแดงรวมด้วยนะคะ แล้วก็ ไม่ได้กลิ่นและไม่ได้รับรสไม่ได้แล้ว อย่างหนึ่งก่อนที่จะไปหาหมอนะคะตอนนี้มันมีเครื่องมือตรวจใช่ไหมคะเขาเรียกว่าอะไร A อะไรนะ A อะไรนะบวกคะแนนเพิ่มให้ใครตอบได้ เครื่องมือชื่อว่าอะไรนะบุญตอบได้เลยค่ะลูกเปิดไมค์ตอบได้เลยมันจะบวกคะแนน เมื่อกี้บวกฮารุกะไปแล้ว A อะไรเอ่ย A
เอทีเคค่ะ
อ่าเก่งมากค่ะลูกเครื่องมือที่ชื่อว่า เอ ที เค มีใครไม่รู้จักไหม ไม่มีเนาะใช่ไหมคะน่าจะรู้จักนะ ก็คือถ้าถ้าไม่ถ้าไม่แน่ใจ search อินเทอร์เน็ตดูก็ได้นะคะมันเป็นเครื่องมือที่เอาไว้ตรวจเชื้อโควิดแบบพื้นฐานนะคะถ้าเราสงสัยว่าเราจะเป็นนะคะหรือว่าเออรู้สึกอยากตรวจอ่ะ อ่ะมันก็มีราคานิดนึงนะคะนักเรียนก็แต่ว่า ถ้ารู้สึกว่ามันอาการไม่ปกติอ่ะซื้อมาตรวจสักหน่อยหนึ่งนะคะแล้วถ้าตรวจปุ๊บ สมมติว่าขึ้นสองขีดอ่ะขึ้นว่าเป็น สองขีดแต่หนึ่งขีดเป็นหรือไม่เป็นลูกถ้าขึ้นหนึ่งขีด เป็นไหม ไม่เป็นถ้าขึ้นสองขีดล่ะคะเป็นไหม เป็นไม่ใช่ท้องนะสองขีดคือเป็นโควิดนะถ้าตรวจแบบ เอ ที เค บางคนบอกว่าขึ้นสองขีดฉันท้องไม่ใช่นะคะ ก็คือถ้าใช้ เอ ที เค ตรวจแล้วขึ้นสองขีดแปลว่ามีเชื้อโควิดทีนี้เชื่อได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมคะ คิดว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมถ้าใช้ เอ ที เค ตรวจ มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม อย่าพึ่งอย่าพึ่งมั่นใจว่าอุ้ยบางคนตรวจเจอ เอ ที เค สองขีดโอ๊ยฉันเป็นโควิดฉันเครียดฉัน ฆ่าตัวตายดีกว่าไม่ใช่นะไม่ต้องเครียดขนาดนั้นสมมติว่าตรวจเป็นสองขีดแล้วอย่าพึ่งเขาเรียกว่าอะไรนะ อย่าพึ่งไปเครียด อีกอย่างหนึ่งจะต้องไปให้หมอนะคะที่โรงพยาบาลเขาจะมีเครื่องตรวจที่มัน ร้อยเปอร์เซ็นต์กว่า เอ ที เค เขาจะตรวจซ้ำให้เราอีกว่า มันเป็นเชื้อโควิดจริงๆไหมนะคะ ในกรณีของคนที่เป็นโควิดแล้วอย่างเงี้ยสมมติว่าอย่างกรณีที่เราเป็นแล้วแล้วสมมติว่าเราเป็นวันนี้ เดือนหน้าเราหายแล้วเราไปตรวจเอาขึ้นสองขีดอีกแล้วขึ้นเจอเชื้อโควิดอีกแล้วจริงๆมันคือเชื้ออะไรคะลูกรู้ไหม มันคือเชื้อตายนะคะมันคือเชื้อตายที่มันยังอยู่ในตัวเราแปลว่าโควิดมันอาจจะหายแล้วแต่มันจะมีเชื้อตายที่ทิ้งเอาไว้ในตัวดังนั้นคนที่เป็นโควิดเนี่ย หนึ่งก็คือต้องทิ้งระยะเวลาไปนานๆแล้วถึงค่อยตรวจนะคะแล้วก็ ยังฉีดวัคซีนไม่ได้นะคะยังฉีดวัคซีนเขาเรียกว่า เดี๋ยวเชื้อตายมันจะไปเป็นภูมิคุ้มกันให้เราเองนะคะแล้วต้องทิ้งระยะระยะเวลาไปประมาณสักสามเดือนถึงจะฉีด boost ขึ้นมาได้อ่าเป็น booster อันนี้บอกเป็นความรู้ให้เกสด้วยนะคะว่า เดี๋ยวพอหาถ้าเกสหายแล้วเนี่ยต้องทิ้งระยะเวลาไปหมอน่าจะบอกแหละว่าต้องทิ้งระยะเวลาไปประมาณมากกว่าสามเดือนแล้วถึงค่อยฉีด วัคซีนที่เป็น boost เพิ่มเข้าไปนะคะ อ่าทีนี้มีใครมีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องโควิดไหมคะ มีไหมเอ่ยที่มินโฮมรูมวันนี้ในเรื่องโควิดเพราะว่ามินมองว่าเออมันเป็นเรื่องใกล้ตัวนักเรียนนะแล้วก็ถ้านักเรียนไม่มีความรู้ตรงเนี้ยค่ะไม่มีความรู้ตรงเนี้ยหนูจะ เขาเรียกว่าอะไรหนูจะป้องกันตัวเองได้ไม่ดีพอเพราะบางคนอาจจะแบบชะล่าใจว่าเอ้ยเราอยู่แต่บ้านไม่น่าจะ ไม่น่าจะเจอโควิดหรอกแต่จริงๆแล้วอ่ะโควิดมัน มันสามารถไปหาเราได้ทุกที่เลยนะคะ มัน เขาเรียกว่ามันอัจฉริยะมากอืมมันอัจฉริยะมาก มันมากับกล่องพัสดุมันมาแบบไม่ให้เรารู้ตัวเลยนะคะ ดังนั้นดูแลตัวเองนะ อ่ะตอนนี้ ใกล้จะ หมดชั่วโมงแล้วเมย์จะโฮมรูมไม่นานนะคะตอนยี่สิบนาทีเดี๋ยวจะให้เราไปเตรียมตัวเรียนที่นี้ เอ่อ ก่อนนะ ชั่วโมงต่อไปหนูเรียนอะไรคะลูกจำได้ไหมเรียนอะไรเอ่ย เรียนอะไรเนี่ยใครตอบได้
เรียนวิทย์ค่ะ
อ่าเรียนวิทย์เรียนกับใครคะ เรียนกับมิตรนี่แหละใช่แล้วก็เดี๋ยวเราจะต่อกัน ใน ช่วงแต่ว่าเดี๋ยวมิตรจะให้เราไปพักก่อนนะคะไปพักดื่มน้ำไปพักห้องเข้าห้องน้ำสักพักหนึ่งทีนี้มีใครมีข้อสงสัยคะ มีใครมีข้อสงสัยอะไรไหมเอ่ย ถ้าไม่มีนั้นเดี๋ยวนะ ปกติอันนี้มิดมิดถามเพราะว่าอย่างมิดอย่างที่มิดบอกคือมิดเป็น เป็นครูใหม่เนาะมิดไม่แน่ใจว่าเวลาที่โฮมรูมอะค่ะส่วนใหญ่เขาจะพูดในเรื่องของอะไรกันคะลูก นักเรียนจะโฮมรูมในเรื่องอะไรเป็นหลัก หรือว่าทั่วไปแบบนี้แหละคุยกันทั่วไปแบบนี้ อ่าแบบนี้ใช่ไหมคะโอเค ทีนี้ในวัน จันทร์วันจันทร์จะมีโฮมรูมอีกครั้งหนึ่งนักเรียนอยากทราบเรื่องอะไรไหมมิดจะได้เอามาโฮมรูมให้ อยากรู้เรื่องเกี่ยวกับอะไรเนี่ยค่ะ ไลน์มาบอกก็ได้นะว่าเอ้ยหนูอยากทราบเรื่องนี้ค่ะมิส หนูอยากรู้เรื่องนี้ค่ะแต่จะแบบเอาเอาเรื่องที่มีประโยชน์กับเพื่อนๆด้วยนะหมายถึงแบบเรื่องที่แบบว่าเอ้ยเราคุยกันแล้วมันมีประโยชน์นะคะอ่าเรื่องอย่างเช่นหนูจะเลือกไปเรียนต่อสายวิทย์คณิตหรือว่าไปสายศิลป์ภาษาดีหนูจะดูยังไงว่าหนูอยาก ประกอบอาชีพอะไรหรืออะไรอย่างเงี้ยได้นะเพราะว่ามิสมองว่า อย่างมสองเรามสองแล้วเทอมนี้ปีหน้าเราจะมสามซึ่งถ้าเรายังไม่รู้ตัวว่าเอ้ยเราจะไปเรียนสายไหนเราจะไปสายเพราะว่ามันมีหลายสายใช่ไหมคะสายอาชีพวิทย์คณิตศิลป์คำนวณอังกฤษจีนนู่นนี่นั่นนะคะใช่ไหมบางคนยังไม่รู้ตัวเลยว่าหนูจะไปสายไหนดีนะคะดังนั้นถ้าอยากทราบเรื่องนี้อยากทราบรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องนี้วันจันทร์นี้จะเอามา พูดเป็นความรู้ให้พวกเราก็ได้ เราจะได้รู้แนวทางว่า สมมติว่าเราจะไปวิทย์คณิต อ่าสมมตินะว่าหนูอยากเป็นหมออ่ะสมมติใครอยากเป็นหมออยากเป็นพยาบาล อยากเป็นเภสัชอ่ะสมมติ แล้ว หนูไม่รู้ว่าหนูจะเรียนไปสายไหน หนูถ้าหนูเลือกเรียนไปสายอาชีพ ไปบัญชี แล้วหนูจะมาเป็นหมอเป็นได้ไหมคะ ไปเรียนบัญชีแล้วจะมาเป็นหมอเป็นเภสัชได้ไหม ไม่ได้ ถ้าหนูอยากเป็นหมอเป็นเภสัชเป็นพยาบาลหนูจะต้องเลือกเรียนสายอะไร ศิลป์คำนวณได้ไหม อังกฤษจีนได้ไหม วิทย์คณิต เลือกตัวไหน อ่ะแสดงว่ายังไม่ทราบใช่ไหมคะ เดี๋ยววันจันทร์เราจะมาคุยกันเรื่องนี้เนาะ ทีนี้ งานของพวกหนูไม่ใช่ไม่เชิงงานให้ไปคิดมาว่าเราอ่ะอยากประกอบอาชีพอะไรในอนาคตนะคะ สักสามอาชีพก็ได้ จะให้บอกว่าหนึ่งอาชีพเลยมันก็เขาเรียกว่าอะไรนะ ตอนแรกๆตอนมีเด็กๆอุ้ยอยากเป็นพยาบาลอยากเป็นพยาบาลอยากเป็นพยาบาลมากเลย จบมาเป็นครูเฉยเลยงงมาก นะคะดังนั้นเลือกอาชีพที่เราชอบไว้ประมาณสามอาชีพ เพราะว่าสุดท้ายแล้วจริงๆ พอเราไปเรียนม.ปลาย เริ่มเข้าม.ปลายความคิดเราจะเริ่มเปลี่ยนจากอาชีพตอนแรกอาจจะไปอยากเป็นหมอ จบมาอาจจะไปเป็นคุณครูแบบนี้ก็ได้นะคะ ดังนั้นเลือกอาชีพที่เราชอบไว้ประมาณสักสามอาชีพนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาคุยกันว่าถ้าหนูอยากไปอาชีพนี้หนูจะต้องเรียนสายไหน หนูจะต้องเน้นในรายวิชาอะไรนะคะ ถือว่าเป็นความรู้เนาะ อ่ะ ฝากไว้เท่านี้นะคะ อีกประมาณเจ็ดนาทีเดี๋ยวจะ เข้าเรียนชั่วโมงแรก ชั่วโมงแรกก็เป็นมิสสอนนี่แหละ เดี๋ยวเราจะมาเรียนกันทีนี้ มิสฝากตามเพื่อนๆ ที่เขาไม่มาโฮมรูมด้วยนะว่าในรายวิชาวิทยาศาสตร์ต้องเข้านะคะ ไม่นั้นจะเช็คขาดนะ ใครที่ไม่มาตอนนั้นตอนนี้มีพี่ๆเนี่ยไม่เห็นพี่ๆสตางค์เฟิร์มแล้วก็อลิสนะคะ ใครเป็นเพื่อนของเพื่อนอ๋อไปเข้าปวดหัวเลยหนูจะตามได้ไหมนะ <laughs> เพื่อนจะตื่นไหมนะอ่ะก็ ใช้คำนี้แล้วกันทักไปเป็น เขาเรียกว่าอะไร ปรารถนาดีแล้วกันอารมณ์ทักไปบอกเธอ ครับเช้าเรียนวิทย์นะ อย่าลืมเข้านะ ประมาณนี้ ถ้าเขาจะเข้าก็คือเขาเข้า ถ้าเขาไม่เข้าคือปล่อยเขาเราทำหน้าที่ของเราเต็มที่แล้วนะคะอ่ะ ให้นักเรียนไปพักดื่มน้ำไปพักห้องน้ำก่อนสักห้านาทีนะคะ อีกห้านาทีเรามาเจอกันในชั่วโมงแรกนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะลูกบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายนะไปพักดื่มน้ำเข้าห้องน้ำก่อนเจอกันใหม่